น่ากินไหมคะ
ปูปลาร้าแซ่บนัวไม่กลัวใคร
ที่น่ากิน
น่ากินไหม
ของแซ่บ
รสชาติต้องดูรสชาติก่อนว่ารสชาติจะผ่านไหม
มาเด้อจ้า กินส้มตำนำกันเด้อ ของแซ่บของนัว โอ้ย แซ่บบ่ แซ่บไป
ไม่กำไรชิมดู
แซ่บค่ะ แซ่บปะ
ขาดอะไรปะ
บ่ขาดเด้อ พอแล้ว
โอเค
แล้ว
ตรงนี้เลยเนี่ย
จุ่มนะ
ลองยั่วดิ เออ ส้มตำแซ่บนัวแซ่บแซ่บ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ